สวัสดีครับ ครับวันนี้มาเฮียนวันแรกก็นึกว่าเปิ่นจะให้มาเจ้า แต่เปิ่นให้มาสี่โมงครับก็เลย เลยได้การหนังสือว่าอย่างได้การหนังสือสี่โมงออกมาใหม่นะเดี๋ยวจะปาไปแอวตลาดกึมชุน เดินเล่นตลาดกึมชุนครับ วันนี้จะปาไปเดินตลาดกึมชุนแล้วปาไปกินมาล่าสักถ้วยนะครับ ไปเดี๋ยวปาไปเลย ตอนนี้ก็มาถึงที่ตลาดกึมชนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปาเดินเล่นสักน้อยหนึ่งนะเนาะเดี๋ยวผมรอเปิดผมมาก่อนเดี๋ยวจะปากันไปกินหมูเอ้ยหมูนะเอ้ย <laughs> กินมาล่าครับ
ร้านแรกนะครับที่เรามาเจอนะครับก็คือร้านขนมปังปลาไส้ถั่วอบนะครับอ่าไม่รู้ว่าอบหรือทอดนะครับ น่าจะเป็นอบมากกว่านะครับ
เออเนี่ย
นะฮะตัวนี้มันก็จะซื้ออ่าสี่ตัว สองพัน วอนนะครับ อันนี้ก็ถ่ายแบบทุลักทุเลเนาะมือถือโทรศัพท์ไปด้วยแล้วถือกระเป๋าตังค์จ่ายไปด้วยนะครับ ก็ถ่ายคลิปก็จะประมาณนี้นะครับ
ทุลักทุเลเหลือเกิน
นะครับ หลังจากเรานะครับ ซื้อขนมปลาเรียบร้อยนะครับ ก็จะพามาเดินนะครับ ตลาดกึมชนนะครับ เป็นตลาดใหญ่เหมือนกันนะครับ คนต่างชาติก็เยอะนะครับ ก็ที่นี่ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าใกล้ค่ายทหารเนาะก็จะมีทหารเดินเพ่นพ่านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ในตลาดชุมชนนี้ก็จะมีตลาดสดนะครับ ก็มีที่ช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายครับ เป็นเสื้อผ้าครับ ราคาถูกก็มีเสื้อผ้ามือสองก็มีนะครับ ร้านไทยก็จะมีอยู่ สามสี่ ร้านนะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นซอยเล็กๆนะครับ นี่จะเป็นซอยเข้าตลาดสดนะครับ ผ่านเข้าไปนะครับ ในช่วงเทศกาลนี้โอ้ทางเดินเนี่ยครับไม่มีที่จะเดินนะครับ คนเยอะมากนะครับ ก็จะเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับ ดูสิครับ ขายกิมจิโอ้น่ากินมากครับกิมจิผมชอบกินมากเลย กิมจิอร่อยนะครับ บางคนไม่ชอบกินนะแต่ผมชอบกินนะครับ <laughs> ก็เนี่ยครับก็จะมีของมากมายเนาะเข้าไปในตลาดนะครับ นี่เป็นตลาดสดนะครับในช่วงที่เป็นตลาดเขาเรียกว่าช่วงตลาดนัดก็จะมีอยู่หลังตลาดนะครับ ก็ของเกาหลีถูกๆเยอะๆมาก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 เลยนะครับ ก็ร้านไทยก็จะมีอยู่ในตลาดนี่หนึ่งร้านนะครับ ร้านไทยนะครับ อืม จะอยู่ในตลาดนี้หนึ่งร้าน ก็ของก็จะเป็นพวก ของสดแหละครับ เป็นผลไม้เป็นผักนะครับ เป็นปลาเป็นเนื้อหมูเนาะ ก็ เดินนะครับ เดินไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปทะลุถึงข้างหลังเลยนะครับ
จริงนี่คนมันจะนักกว่านี้นะ ตลาดนี่นะ วันนี้คนมันน้อยว่ะ นี่แหละตลาดชุมชนที่เป็นตลาดสดใหญ่ เป็นตลาดแห่งนี้ นะครับ อ่า ตลาด มันก็บ่มีอย่างนะมันก็มีแต่ของกินละ โอเค เราจะออกจากตลาดนะครับ เดี๋ยวจะไปล้อเปื่อนกัน เดี๋ยวจะออกไป จากตลาดครับ เดี๋ยวจะไปล้อเปื่อนกัน ถ้าเปื่อนมาปุ๊บ เอาไปกินมาลากัน ซื้อ อ่าขนมนี่ทุกคนน่าจะรู้จักนะ ว้าว ไป วันนี้ นี่พอเงียบๆนะวันนี้ เงียบๆเงียบๆว้าว มีด้วยเว้ยนี่การ์ด โว้โว้โว้ มีหนังสือ พ่อสอนลูกรวยเออพ่อรวยสอนลูก พ่อสอนลูกรวยนะ พ่อรวยสอนลูก แถวนี้ก็จะมี ร้านไทยนะครับ ร้านโทรศัพท์ไทยอยู่ทางหน้านี้ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ก็จะ เป็นมาร์ทไทย มาร์ทไทย นะครับ โอเค แล้วตรงนี้จะเป็น หยอกนะครับ เป็นสถานีรถไฟเนาะ ที่ เขาเรียกว่าสถานีรถไฟชุมชนนะครับ อยู่เกาหลีไปง่ายมาง่ายครับ สะดวกสบาย การสัญจรก็ ชิน นะครับ ตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านละ เข้าไปได้ นี่นะครับ นี่ครับ
อันนี้ก็อ่าก็เป็นร้านมาล่านะครับเนาะ ก็นะครับมาล่ามาลาทังนะครับเนาะเป็นอาหารจีนนะครับ ก็ มันก็จะมีให้เลือกหลายอย่างนะครับลงไปนะครับ แล้วก็เอาไปชั่งน้ำหนักเนาะ มาล่าตัวนี้ก็เหมือนคล้ายๆซุกี้นะครับ แต่ มันไม่ใช่น้ำซุกี้เนาะตัวนี้จะเป็นน้ำมาล่านะครับ เป็นน้ำพริกมาล่านะครับ ก็มันจะมีให้เราเลือกนะครับ ระดับเผ็ดกะเผ็ดน้อย เผ็ดกลาง เผ็ดมากนะครับ เราก็จะอ่าแล้วแต่เราจะกินนะจะกินอะไรก็หยิบใส่หยิบใส่ไปเลยนะครับ ก็ผมก็จะเน้นผักนะครับ จะไม่เน้นเน้นอาหารทะเลกับผักครับ ก็เนื้อ ไม่กินนะครับ <laughs> ที่จริงอ่ะ <coughs> ก็อยากจะกินอยู่นะครับ แต่ก็ ลืมนะครับ ลืมจับใส่ก็เลย ไม่เอาละ เอาไปชั่งน้ำหนักซะเลยนะครับ นะครับพอชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บเขาก็จะถามว่า เออ เอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ เราก็ชี้ไปนะครับทูบอนนะครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงรอนะครับ
ทูบอน นะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มานั่งรอนะครับ
รอมา ก็ออกมาหน้าตาไงนะครับลุ้นดูนะครับ
รอนะครับ จะมีหมายเลขนะครับ ตามบิลนะครับ เดี๋ยวเขาก็มาส่ง ว้าว นี่ครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้เผ็ดระดับสองนะครับ โอ้กินแล้วเผ็ดนะครับ ช่วงเวลาต่อไปนี้นะครับ ก็จะขออนุญาตกินก่อนนะครับ ก็จะกินแบบไวๆเลยนะครับ ไม่ใช่กิน มาลาทางนะกินไวๆนะครับ <laughs> หมดแล้วนะครับ เกลี้ยงเลยนะครับ
หมดจนได้
ก็โทษชามเบิ่มเลยนะครับ กินแทบไม่หมด ก่อนออกจากร้านนะครับ ก็จะมีไอติมฟรีนะครับ
เก็บฟรีหนึ่งอัน
ให้อีกคนละหนึ่งอันนะครับ เอาไว้แก้เผ็ดแก้ร้อนเนาะ
โอเค กินอิ่มแล้ว อุ๊ย อิ่มแล้วนะครับ อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วครับ ร้าน หน้าร้าน
โอเคนะครับ ก็ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ กินไอติมด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ